หนึ่งเป็นคนที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษาเหมือนคนอื่นๆ เรียนจบแค่ม หก ก็ตัดสินใจออกหางานทำ ช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้น หนึ่งอดทนสู้ทุกรูปแบบ คิดแค่เพียงว่าต้องเอาตัวรอด มันเป็นวิธีคิดที่หนึ่งใช้เตือนตัวเองทุกครั้ง หนึ่งต้องไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา หลังจากที่ตัดสินใจก้าวออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง หนึ่งก็เลี้ยงตัวเองได้ เอาตัวรอด และส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่ทุกเดือนด้วยรายได้จากงานประจำแค่เพียงเดือนละ สี่พัน บาท งานแรกในชีวิต หนึ่งเป็นแคชเชียร์ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง งานต่อมาก็เป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง ก็ทำงานในห้างอยู่ดี ทำงาน สิบโมงเช้า เลิกงาน สี่ทุ่มทุกวัน ตลอดเวลาเกือบ สิบสี่ ปีที่อยู่ในห้าง เราก็ต้องอดทนทำไปเพราะไม่มีทางเลือก อดทนทำมา ยี่สิบ กว่าปี ชีวิตไม่มีดีขึ้น หนึ่งก็ถามตัวเองเราก็ตั้งใจทำงานมากๆ เราเก่งนะ แล้วเราขาดอะไร ทำไมเราไม่รวยสักที ยี่สิบ กว่าปีที่ทุ่มเททำงาน เราทำเพื่อใครกันแน่ แต่แล้ววันหนึ่ง โอกาสครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นในชีวิตหนึ่ง น้องน้ำ เพื่อนพนักงานขายเครื่องสำอางในห้าง น้ำเล่าเรื่องราวของเจอเนสให้ฟัง ฟังแล้วดีไปหมด แต่พูดตรงๆ หนึ่งไม่เชื่อสิ่งที่น้ำพูดเลย ตรงกันข้าม หนึ่งคิดว่ามันจะมีสินค้าอะไรที่ดีขนาดนั้น แต่น้ำก็พยายามที่จะให้หนึ่งลองสินค้า นั่นคือจุดแรกที่ทำให้หนึ่งเปิดใจ เมื่อได้พิสูจน์กับตัวเอง ไม่ใช่แค่เป็นสินค้านวัตกรรมระดับโลก แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตผู้หญิงคนนี้มันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เจอเนสจุดประกายความฝันของชีวิตหนึ่งขึ้นมาอีกครั้ง การทำตามความฝันของตัวเองมันอาจจะเหนื่อย แต่หนึ่งเชื่อว่ามันคงจะเหนื่อยน้อยกว่าการรับใช้ความฝันของคนอื่น หนึ่งตัดสินใจทำเจอเนสเต็มที่ โชคดีที่หนึ่งได้เรียนรู้การทำธุรกิจอย่างถูกวิธีจากระบบ The Icon System ด้วยระบบที่ยอดเยี่ยม ทำให้หนึ่งมีรายได้มากกว่าการทำงานประจำหลายเท่าหนึ่งมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น หนึ่งได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกับเจอเนส ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี สเปน ฝรั่งเศส มอนติคาโร สิงคโปร์ ฮ่องกง และญี่ปุ่น มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดในชีวิต หนึ่งไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน หนึ่งมีความสุขมากๆ และหนึ่งก็อยากให้ทุกคนได้รับโอกาสที่ดีเหมือนที่หนึ่งได้ ลองเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองนะคะ ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ กับโอกาสทางธุรกิจเพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีที่สุดในโลก Jeunesse Global ค่ะ